หน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่แจ้งเตือนเพราะว่าเอ่อมันมีสัญญาณไม่รู้ว่าจะมี
พี่ส่งให้ เอาอะไรอีก โอเคโอเค ได้นนท์
นานแค่ไหนนะคะ
อ๋อ รอเจ็บขา
ทุกคนได้ยินโฟมชัดไหมอ่ะ
เจ็บหนักปะ อ๋อไอ้เหี้ยมันต้องรักษา
พี่โฟมโป๊กเกอร์สัตว์เหี้ยหนาว
เออเออพี่พี่กลับวันอังคารนะ เออเออได้เดี๋ยวพี่ส่งไปเดี๋ยวพี่ส่งไป
สวัสดีครับทุกคน เขาจอเข้าใจแล้วเล้ยนะฮะ
เข้ามาแล วเขาจะเข้าใจให้หน่อยนะคะตอนนี้อยู่ในเรือซัมเมอร์นะคะนี่
เจมส์เจมส์
Summer Live Aboard ครับ
ขอรหัสสีเขียวหน่อย
ได้พี่เดี๋ยวส่งให้
เออ
สวัสดีครับ และนี่นะครับคือ Summer Live Aboard ฮะ
ถ้าใครอยากจะดำน้ำนะคะเป็นแบบสกูบ้านะคะ
ไม่ต้องมาลำนี้ฮะ
แปลกๆนะ
เจ้าของเรือก็ยืนอยู่ เจ้าของเรือบอกว่าไม่
ถ้ามาเรือดำนี้จะไม่ค่อยเจอฉลามวาฬนะคะ
ครับ ได้ยินเขาบอกได้ยินเสียงพี่เกตด้วย
บ้า
พี่เกตอยู่พี่เกตอยู่
พี่เกดอยู่กับใครไม่รู้ทุกคน
เฮ้ยเขานอนโซฟาใครไม่รู้
เขานั่งโซฟากับใครไม่รู้
ไอ้เหี้ยแม่งเย็นจริงว่ะเนี่ย
เจ้าของเรือบอกว่าเออ
พี่ปิดแอร์ปิดสักตัวไหมอ่ะ
เต็มละ
เฮ้ยพี่สอนคือห้องนี้แม่งคือแบบไอ้เหี้ยดีสัตว์อ่ะ
ครับพี่ ดีห้องนี้เอาห้อง วี ไอ พี พี่
เข้าใจเข้าใจให้หน่อยนะคะ
พี่เอาผ้าห่มตั้งนี่เลยไหมล่ะ
อีเตียงเนี้ยใครนอนอ่ะกลับไปอ่ะ
ครับ
สั่งตลอดนะสองสามคนแล้วนะ
ซื้อโซฟาหลาย
อ๋อ
ซื้อโซฟา
คนแล้ว
โซฟาเหรอ
เออ สบายสัตว์
ไม่กำลังคุยพี่พี่เกดอยู่ว่าถ้า
ไม่แต่ผมว่าแอร์แม่งเย็นด้วย
พีเค ถ้า พี เค กันแล้วอ่ะเสียงมันจะตีกันปะถ้ามันอยู่ที่เดียวกันอ่ะ
เออ ปิดปิดไฟยัง
ไปปิดแอร์ยัง
ปิดแอร์ยัง
ปิดแล้วตัวหนึ่ง
โอเค
ถ้า พี เค ด้วยกันอ่ะแล้วมันจะแบบ
แรง
พี่เกดพาสาวมาด้วยเปล่า
อุ๊ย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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ประวานสิบตัวเลยบอก
ถ้าได้ปลาวาฬมาเดี๋ยวจะสิบตัวแล้วจะบอก
สิบตัว
มันควรอยู่ตรงไหนดี
อ๋อ
กับการเล่นกับ
เล่น เออตั้ง
อ๋อต้องปิดเสียงอ๋อคือสามารถไลฟ์ได้แต่ว่าปิดเสียง
คืออะไร
พี่เหมือนพี่เกดปิดเสียงโฟมแล้วโฟมปิดเสียงพี่เกด
อ๋อเหรอ
เออ ขอดูเสื้อเต็มๆเสื้อยืดเฉยๆค่ะ
อ๋อเหรอ
เสื้อซัมเมอร์
เออเออ
เสื้อซัมเมอร์ค่ะแพงค่ะทุกคน
โอ้โห
หยอก
จบแล้ว
ไหนอะอยู่ช่องไหนอะ
บอกว่าเขาไปรู้อยู่แล้ว
มีเหรอเล่นเหรอ
ไม่ดู TikTok หรือเฟซนะ
TikTok
มีดิ
โฟม is โฟม
ดูไลฟ์สดพระอยู่
อ๋อ ไอ้นี่แน่เลยดูเหมือนกันบอยท่าพระจันทร์
มันเนาะพี่บอยเวลาไอ้นั้นเนาะ โหเฮียผ่านก่อนครับเฮีย
เวลาเขาไปไปขายไปขายไปเช่าพระใช่ป่ะ
ใช่
แต่ผมก็ชอบนะเวลาที่เขาไปเช่าเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ควักกระเพาะปลามามาดูกระเพาะปลาของคนอื่นเขาอะ
สวัสดีค่ะทุกคน
คนรวยเพราะกระเพาะปลาเลยใช่
เข้าจอเข้าใจให้หน่อยนะคะ
คือเขามีเขามีลูกค้าในมือเหรอ
ก่อนที่จะไม่มีสัญญาณนะคะแอบมาแวบไลฟ์ได้แป๊บหนึ่ง
คนจีน เพราะปลาบ้าน
โฟมแวะมา
แพงกว่าบ้านกูอีก
พี่บิ๊กพี่บิ๊กไปมาค่ะ
กินแล้วดีขนาดนั้นเลย ไม่เขาซื้อมันเป็นของ limited ปลามัน
ขอบคุณค่ะคุณออย
มันเป็นกระเพาะปลาโบราณ
ขอบคุณนะคะ เออ ส่งของขวัญให้ได้นะ
ปลามันไม่มีแล้ว
ปลามันไม่มีแล้ว
เออ
อืมปลา
เขาจะหงิกไม่เป็นไร นานๆทีหงิกที นานๆทีล็อกที
สองมัน
เสียงพี่เกสค่ะ พี่ดีมกับพี่มินก็มาค่ะ
เรือกล้วยเขามีไว้ขี่
รับไปกองรับทาง
เออลองลองลอง
อ่ะแล้วพี่เกดอ่ะ
พี่เกสอยู่นู่น พี่เกสอยู่กับใครดูดิ พี่เกสอยู่กับใคร
พี่ถามว่าอันนี้เล่น TikTok ป่ะ น่าจะเล่นนะ
จะอ๋อเราจะอะไรนี่กันเหรอ
เปล่าพี่พี่พี่เพิ่งเริ่มเล่นน่ะพี่โฟมเล่นอยู่
ไม่แจ้งเตือนใช่ แวะมาทำขวัญโฟมหน่อยนะ
เล่น TikTok ป่ะ
เล่นเพิ่งลงไปห้าคลิปเองเล่นไม่เป็น
หนูไม่เชี่ยวชาญนะหนูไม่ค่อย
เออพี่เพิ่งเล่นได้ไม่นาน
ต้องต้องพี่ดีม
ถ้าถ้าอยากจะรู้ว่าพี่เกดนอนอยู่กับใครนะคะทุกคน ขอให้อ่า
ส่งปลาวาฬมายี่สิบแปด
ส่งปลาวาฬมา ยี่สิบแปด ตัว
เอาวันนี้ไปก่อน
อ่ะเอามาก่อน
ปลาวานของ
เอาเนี้ย
เอามาก่อนตัวแรก
จริงนะ
<laughs> อยู่ภูเก็ตนะคะ อันดามันเหนือค่ะ
ปลาวานคือแพงสุดเหรอ
ไม่ TikTok
มี universe
Universe
ปลาวานคือแพงสุดไหม
ไม่
TikTok Universe
Universe
ไปไปไป
ยูนิ TikTok Universe
วาวานมีหลายไซส์
อะไรถูกสุด
ไม่รู้
ดอกไม้
ดอกไม้เออไม่รู้โอ้ยไม่เอา
เดี๋ยวผมส่งดอกไม้ให้แป๊บนึง
ตอนนี้ก่อนส่งดอกไม้คือโหลดแอป TikTok ก่อนนะ ยังโหลดอยู่เลย
อยากเห็นบรรยากาศข้างนอกมันเสียงดังอ่ะ ขอโทษค่ะ
เรือกล้วยก็มีที่ขี่
ข้างนอกมันเสียงดังอ่ะทุกคน
ปิดแอร์ให้หมดเลยนะ
เดี๋ยว เรียก
อยากเห็นพี่เกสส่งปลาวาฬมาสิบตัวค่ะ พี่เกสบอก
แล้วของใคร
ของไม่มี
เขาเขารีวิวมาก่อน
สนุกค่ะ
มีหน้าที่ดูอย่างเดียว
เบาๆนะพี่เจมส์
อุ๊ย ไม่เหนื่อย
ก็จัดเรือ
พี่เกดกำลังกำลังจะกอดบางคนอยู่นะคะทุกคน
เอาแล้วขายของด้วย ต้องลงเลยปะ
อายุไม่ใช่ยี่สิบแปดแล้ว
เอ๊ะในในถังในตะกร้าหวาน
ทานข้าวเรียบร้อยค่ะ วันนี้ที่เรือนะคะ เขามีบาร์บีคิวค่ะ มีกุ้งเผาปลาเผาค่ะ
แต่หมูมันแข็งแข็งมากบาร์บีคิวเรือลำเนี้ย
แต่ว่ามัน <laughs>
กูเริ่มท้อแล้ว ใครก็ได้ตัดเน็ตดี
กลับไปที่อื่น
คลิปกิฟยังไม่มีเลยอะทุกคน
แต่หมูนี่แข็งมากเลยนะ อ้อมไปจอดตรงที่แม่งไม่มีสัญญาณอ่ะ
วันนี้ผมกินแล้วแข็งแข็ง
ข้าวของไหน
พี่เจมส์
ครับ อะไรครับ
พี่ใช่พี่อยากเห็นไหมพี่เกดกอดใครส่งประวานมาสิบตัวจะแพนให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ให้อ้าว เขาเขาแอบลุกเลยอะ
ปูนี่ไม่ต้องจิ้มซีฟู้ดเลย
เค็มเหรอ
เปรี้ยว
อยู่อันดามันเหนือนะคะ
เฮ้ยเดียว
เราว่ามันเล็กไปมั้งมาตรงนี้เลยไหมล่ะ
เย็นจัด
ไม่ไม่
จะอยู่มันอ่ะ
ตรงนี้
บทเรียนเหรอบทเรียนหรือว่า หรือว่าจริงจังเลย
ไม่ได้ดำกลางคืนโฟมไม่ค่อยชอบ Night Dive ค่ะ
พอพอ
โฟมโฟมหนาว
อีนี่มาเอ็กซ์ซีฟ
มีหนึ่งข้างค่ะ มีมีรักยิ้มแค่ข้างเดียว
เชื่อดูแล้วโปรเยอะว่ะคุณยืนดูดิ
ไม่มีโปรค่ะ มีแต่ไก่ค่ะ
มีแต่หัดเล่น มีพี่สอนคนเดียวนั่นแหละ
อยากมีน้องไปบอกพ่อให้หน่อย
อ๋อเขาก็ทำแบบนี้ประจำแหละแล้วก็หลอกเงินลูกเรือมา
เฮ้ยพี่อย่าไปพูด
ไปเรืออะไร เรือชื่อซัมเมอร์นะคะ
จะดีไหมคะ
งั้นงั้นนะคะ
ลงนั่งก่อนไหม พูดเล่นไม่สะดวก อ่านยังไงไม่รู้เหี้ย เลสเลสอะไร
เพิ่งโฟมเพิ่งกินข้าวเสร็จก็เลยแบบ
เลส เลสเลเบล
เหมือนมันมีสัญญาณแค่ตอนนี้
ก็ไม่ได้อีกเหี้ยเลสแตก
แล้วก็เลยแบบ
เลสแตกโอเค
ลองไลฟ์ดู เดี๋ยวมันไม่มีสัญญาณแล้วโฟมย้ายไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า
เดี๋ยวเคลียร์ทีเดียว
ขอย้ายมุมก่อนนะ
ขอแยก พี่อย่าลืมบอกเรียนนะ
เออเฮียเฮีย
ครับพี่
จะไหมได้ผมจัดไหม
พอพอจำได้อยู่ฮะ
ให้ผมจัดไหม
เอา
เห็นไหม
ไม่หมายถึงว่าอันนี้พี่จัดเลย
หนาว
เอาไหมเอาไหมอยากอยากได้หลายสีมากกว่านี้ไหม
ไม่เอาไม่เอาได้เลยอันนี้อันนี้พอแล้ว
เออ บิ๊กกี้ไหม
มีฉลามวาฬด้วย
หรือว่าจะเอาบิ๊ก
เข้าจอเข้าใจให้หน่อยนะคะทุกคน
เล่นคนเดียว
มาทั้งหมดห้าคืนค่ะ
เอาสิบบาทห้าบาท
หัวก็จะแบบอย่างนี้นะทุกคนมันก็จะแบบ
ยี่สิบไปได้
มันเสียงดัง อยากให้ดูบรรยากาศนะ แต่ว่ามันเสียงดังทุกคน
เอา
มันแบบมันเสียงดัง เพราะว่าอยู่หลายคนนะคะ
นับก่อนนะคะคน
แยกแยกหงายหงายมาแยกก่อน
คนละพัน ครบหนูนับ
แอบพี่เกดมาเปย์ให้พี่โฟมส่งของขวัญให้หน่อยสิทุกคน
จริงเหรอ
แต่ตอนนั้นนะ
เข้าใจเข้าใจ เฮ้ย ส่งใจส้มให้หน่อย
เกมก่อน
ใครยังไม่ได้ส่งใจส้ม ส่งใจส้มให้หน่อย ทำไมเสียงดัง อ๋อ คือมีเปิดเพลง มีคุยกันอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย ขอบคุณนะคะสำหรับใจส้ม
ซิงเกิลเมา
จะเล่นรีบเริ่ม
เฮ้ยพี่เกมรอบนี้ไม่เอา
พี่เกดขอมาทักทายหน่อยสิ
เรียบร้อยแล้ว
ขอมาทักทายหน่อยสิ นี่
ฮัลโหล ฮัลโหล
อยากรู้ไหมพี่เกดมากับใคร
อยู่นิ่งๆสิเธอ
เออ
นี่มันจะจี้เธออยู่นิ่งๆบอกว่าอยู่นิ่งเอออย่าอย่าพูดเยอะ
คือเรานับ
มัวแต่กอดสาว
ไม่ใช่มัน อย่างละสี่ ดอกซ้ำดอกอะไร
พี่แจ็คหนังกับพี่แจ็คกี้เหรอ
ไหนส่งส่งอะไรมาสักอันให้พี่เห็นหน่อย
ส่งอะไรมาสักอันให้ให้พี่เกดเห็นหน่อย
ทำอะไรพี่ทำอะไร
เกด ไม่เนียนเลยพี่เกด
ไม่เนียนเลยพี่เกสพี่เกสฟอร์มเยอะว่ะ
ลองส่งของขวัญมาพี่พี่เกดเห็นได้ไหม <laughs> พี่เกดลูกเจ๊กุ้ง
สวัสดี สี่พัน คนของโฟมอีสโฟมนะครับ
ไม่รู้ภาษาไปกินได้ไหมครับ
ไม่เห็นมีใครส่งมาเลย
เดี๋ยว
ไม่มีเทพเลยเหรอวันนี้ไม่มีเทพวันนี้ไม่มีไม่ไม่เห็นชื่อเทพเลยอ่ะ
วันนี้เทพไม่อยู่เหรอ
อยู่นี่เจมอยู่นี่
ส่งมา
แบมอยู่นี่
ผมโหลดอยู่แต่มันส่งไม่ได้
เอ้ยคิงหายไปตัวโอเคครบ
เก้า
พี่มินพี่ดิมอยู่ข้างนอกค่ะน่าจะกินข้าวกันอยู่
โง่ไม่ได้
ครบครับ แจ็คอยู่ตัวใช่ไหมโอเค
พี่มินพี่ดิมอยู่ข้างนอกพี่เกดมีแฟนหรือยังคะ
มาแล้วยังครบ
น่าจะยังนะคะ
ผมไม่เป็น
แต่เห็นเขาบอกว่าคุณระดับโปรนะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เป็นจริง
รองเท้าสีขาวคู่ไหนอ่ะ เขาเอ้านึกว่าใครโถ
เดี๋ยวผ่านอีกทาง ยุ่งไหมหน่อย
เรือใหญ่ค่ะ
มันไม่มาอยู่ข้างๆนี่
พี่มีนพี่ดิมอยู่ข้างนอกค่ะ
ลงมา
เขากำลังกินข้าวอยู่
กูนั่งรอให้เขาพูด
อะไรอะไรพี่จ๊อบ
คุณนัท
พี่จ๊อบพรุ่งนี้เช้าพี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คุณนัท
ไปกันกี่คนถ้าแก๊งโฟมก็ประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นคุณนัทนะผมผมเป็นคุณเต็น
แปดเก้าคนมีชิปปี้ด้วย
เดี๋ยวนะ
แล้วมันได้เป็น
พี่เจมส์พี่เจมส์อยู่พี่อุ้ย นี่ไงพี่เจมส์ส่งขวัญให้ให้โฟม ขยันเปจริง วันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักใครที่จะ พี เค ได้ด้วยเลย
เจออะไรพี่ส่งไปเลย
ทุกคนเสียงดังไหม
ไม่เจอกูเลยมันพิมพ์ข้อความได้ใช่ไหมพี่จ๊อบ
พี่เล็กกับพี่โบไม่มานะคะ
ผมลงได้ครับ
คุณสุรีพรขอบคุณค่ะ
ผมส่งให้แล้ว
เอ็น ซี พี ทีขอบคุณค่ะ
แค่พิมพ์อย่างเดียวแต่ว่าเจ้าของไม่มา
โฟมมาดำน้ำนะคะทุกคน
เป็น dealer เราใช้ปุ่มเดียวนะ ใช้ปุ่ม dealer
เขาเล่นไอ้นี่
แบบสลับตัวนั้น
อะไรนะ
นี่
ไปเรียนมาแล้วทำเสียง
ไม่ต้องวาง big blind
โดน
สลับ
ล็อกเหมือนเดิม
เออปุ่มอยู่ไหน
ใครใครโดนแดก
ไม่มีไม่มีไม่มี
button หายเอาชิบหาย
เอาเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่มี
อ่าเล่นแค่ small blind ไหมล่ะหรือวางแค่ big blind
เพราะว่า
รองเท้าสีขาวเพิ่งลงชุดสีขาว
เฮ้ยไอเนี้ยตัวจริงเลย
โปเตก้ามังคะไม่แน่ใจ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเชิญครับพี่
นั่งแทนที่พี่ก่อนเลยนั่งแทนที่พี่ก่อนเลย
เล่นสลับค่ะ
ขอเรียนรู้ก่อนได้ปะคะ
พูด
ครับเล่นเกมเศรษฐีนะครับ
พูดได้ไหมอ่ะพูดสลับได้ไหมอ่ะ
อันนี้เป็นแค่ที่จำลอง
มีคนนั่งไหม
มีครับแต่นั่งก่อนได้ครับ
ใครเป็นหมาป่าใครเป็นหมาป่า
ไม่เคยเล่นนะคะ ขอขอนั่งดูก่อน
หลับตา
หลับตาหลับตา
อ๋อเขาเล่นหมาป่า
กลางคืนแรกแล้วหมาป่าฆ่าใคร
โอเคโอเคหมาป่าหมาป่าหลับตาได้เลย
เล่นเล่นหมาป่ากัน
บริการบริการลืมตา
ไปห้าไว้
บริการบริการจะ protect ใครครับ โอเคบริการหลับตาครับ
พี่เจมไม่ถ่ายลง YouTube อ่ะ
บอดี้ เอ่อเซียครับเซียลืมตาเซียเช็คใครครับ
อาร์ โอ วี กัน
เดี๋ยวบอก
ขอบคุณนะคะคุณอ้อย
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยว
วันนี้ดำนะ
หมาป่าครับหมาป่าฆ่าใครครับมา
วันนี้โฟมดำไปแค่สองไดเองเพราะว่าโฟมไม่ลงในได
มาก่อนได้เลย
เสียงดังใช่เสียงพ่อ
หมาป่าคอ ฆ่าใครครับ
อันนี้บอกไปบอก
เช็คไหมครับ เสียเช็คไหม
เสียเช็คไหมครับ
เสียเช็ค
อ่าเสียเสียหลับตาเช้าแล้วครับ
ไม่ได้ต่อเล็บนะคะ แต่ว่าจริงๆเล็บโฟม
วันนี้มี
กูตาย
เล็บโฟมทุกคนมันเสียงดังใช่ไหม
วันนี้มี
ไม่ทัน ไม่ทันดูกูตายเลย
วันนี้มีคนตายครับ
มันเสียงดังใช่ไหมทุกคน
บอบอเชียร์เช็คครับ
ขอบคุณค่ะคุณไม
เช็คไปแล้วครับ
้
เดี๋ยวรอหลับตากันครับ discuss กันได้เลยยังไง
พี่ดีมอยู่ข้างนอกค่ะ อยู่บนเรือ
มาที่เธอแล้ว
ครับพี่ผมกำลัง
ก็เขาถือเขาไก่หนูว่าเขาไก่ เออเชื่อ กูบอก
โฟมอยู่ในห้องแบบเขาเรียกว่าสลูนอะ
นี่กูสิมาแล้ว เขาก่อน พี่ปัน
เหมือนเป็นห้องนั่งเล่นบนเรือ
เด็ก
คุณคิดว่าเขาใคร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 ฆ่าครับ
ห้องนั่งเล่นบนเรือ ไม่มีบอกว่าเพราะว่าพี่
โอเค ค่ำมืดแล้วครับ
พี
หลับตาได้เลยครับ
่
หลับตาได้เลย
พี่เจมไม่ไม่ถ่าย โฟมกินข้าวแล้วค่ะ
ทักทาย
ใช่ค่ะ
ผมว่าพี่เจเป็นหมาป่า
อืม
อ่ะ ผมไม่ได้เป็น
อ่ะไง
เขาเล่นหมาป่ากันทุกคน
มาบอกตัวเลย
อ้าวตายพี่ปันตาย
ก็ต
ตายคนแรก
อ่า
ายตานี้ตาย
เอาคืนสองคืนสอง
ตานี้แตกคืนที่สอง
หนึ่งที่สอง
ถามบริการถามบริการบริการ
บริการ
บริการ
หมาป่าทุกคน
ได้หมดเลยอ่ะตั้งอยู่สองลังอ่ะยังไงก็ไม่หมด
werewolf อะ werewolf วันนี้เจอเต่าด้วยน่ารักมาก เดี๋ยวไปเล่นแล้วเนี่ยก็เลยมาไลฟ์ก่อนไง
ไม่
มาไลฟ์ก่อน
มีอะไรบ้าง
อ้าวถ้าเกิด
พี่นั่งโซนหลังต้นน้ำก็ได้ครับนั่งโซนหลังต้นน้ำ
ให้ ให้ต้นน้ำสอน
แม็กค่ะแม็ก
ขอดูวัน
อ่า
ขอดู
พี่แอมพี่แอมหลับตา
ไปกันเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น
ค่ำมืดแล้วครับค่ำมืดแล้วหลับหลับหลับตาเลยครับ
ถ้าเป็นแก๊งโฟมก็จะมีแบบ
คาบิเนตซิวิยอง
แปดเก้าคน
หนูเป็นซัมหนูเดี๋ยวเซตสาม
พี่เกพี่ตาชวนว่ะ
พี่เกณไม่อยู่ครับแม่
มันจะบอก
เอาเหรอพ่อพี่ตาชวนอ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้คือมันจะบอกแค่
แต่ว่ามันเสียงดังอ่ะเกรงใจเขาอ่ะ
เนี่ยจะดอกอะไรก็ได้ใช่
เลสหรือว่าอะไร ทั้งหมดเจ็ดสิบแล้ว
พี่ต้น ไม่ค่อยไลฟ์ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวโฟมชวนมาใหม่ อยู่บนเรือทุกคน
จะได้เล่นกัน มากมันจะเอามาแล้ว ตายกูตายแล้วขี้เกียจ
เจอไหม
ไอหมาป่าตัวนี้กูบอกเลยมันไม่ธรรมดา
เกดอยู่ข้างนอก
พี่เจมส์กินเหล้ายี่ห้ออะไรลี
<laughs>
เหี้ย
รู้เลย
ไหมอ่ะ
คนละเจมคนละเจม
ตัวจริง
ผมชื่อเจมเหมือนกัน
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมผมเอง
ไอเจมาแจ้งอ่ะ
ไม่ไม่ดี
อืม
บอกให้เลย
หลับตาหลับตาครับโอเค
ขี้แตกครับ
พี่เกดไปข้างนอก พี่เกดไปข้างนอกมั้ง
ไอเจมมาแจ้ง
ถึงโป๊ะ เจมาแจ้ง เอาของใครก็ได้มีตั้งเยอะ
เนี่ยเดี๋ยวก็ไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสัญญาเดี๋ยวสัญญาณจะไม่มีแล้วทุกคนก็เลยมามาไลฟ์ก่อนนะขอบคุณค่ะคุณป๊อก
ก็ตอนนั้นไหมที่เขามาซ่อมเขาที่เขามาซ่อม ที่เขามาซ่อมนิกกี้ เข้าใจไหม
นี่ประเทศไหนเนี่ย
ถ้าเดี๋ยวจะไปแล้วเพราะว่า สัญญาณจะหายแล้ว
ไม่ไม่
ผมคิดแต่ผมนับ
คือมันสามพัน แล้วก็มีเก็บ
ของนุ่มอีกสามขวด
เฮ้ยต้องถามพี่อู๋พ่อพี่อู๋พ่อไปเก็บในห้องหรือเปล่าเขาซื้อมา
สามกล่อง
ไลฟ์ไม่นานค่ะ
โดน
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปแล้ว มาแวะทักทายกันนิดหน่อย
ใช่ไหม แต่มันอยู่สามสามลังเลยนะเขาเก็บสามลังเลยเหรอ นี่เขาไปนอนอยู่
เอาพี่หนุ่ม
หมอนที่มันต่ำไปหลายคนก็ request เลย
เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะทุกคนแวะมาทักทายแป๊บเดียวเพราะว่ามันมีสัญญาณแป๊บเดียว
ก็เลยเอาอะไรไว้ ไม่มีไม่มีไม่มี เออใช่เยี่ยมม่วงหมดเลย
ไปก่อนนะคะ
ว่าไม่ทำแต่ตาเนี้ยกูดู
ถ้ามีถ้ามีสัญญาณอีกเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวจะ
รอไปก่อน
จะชวนพี่เกดมาไลฟ์ด้วย